กองประทานเลยสั่งก้อนก่อนเาสิเลยสบายดีสบายดีเนาะเดียวกับสองซุกิเซเนเนาะวันนี้เขากับมีรายการทายทำ ซี้อเท่ไปสองคนตอนนี้ซื้อซื้อเท่ยังเนาะเพลงรือละหมดสิทธ์สิทธิ์แต่หมดสิทธ์สิทธิ์แต่งนะมีแต่ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปไปทายอยู่ทายอยู่เซน่์ทายอยูเซน่์โอ้อยู่หน้าเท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 ่ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลังเบกับเกลี่ยกับเกลี่ยเบสือกับเกลี่ยตอนนี้ เช้นอองกับเกล็ดโอ้บรรยากาศมาเนี้ยก็ดีสมควรฝนน้อยหนึ่งวนน้อยหนึ่ง,งนี่จะเอาลนามไปน้ำห,ห่านคล้ายมูเลยหน่องหอดห่านคล้ายคล้ายมูเลยเนาะเอาสิไปเบิง่งกันซิซึ เป็นมูเือาว่จิ้มงานเ้างนี่ลไคนไปถ่ายทาพประมาณาสามสิบคนเนเมเนาะตอนนี้ครับกำลังสกรับแกรับแกปินปนปๆต้นตน,น,ตตนี้เท่าไหร่เก่าเซนเก่าเก่าเซนน่านั่อตลยมันอาตุได้ดิ โอ้นี่ก oh, ็8000บ่ได้โอ oh, ้8000บ่ได well, like ้ให er ้ค uh ุณน่ะโอ้ใหคัดนี้จสุดใหญ่เลยบัดนี้จัดสุดใหญ่เลยปีกหมูสิปีกคือว่าสิปิ้นหมูนี่แหละเนาะแสิประมาณนี่เนาะเอาตัวดดีเอาตัวดดีอ่าแดดแซ่นอพุ่นนะ 2ราคาด้วยนีแต่ก็เก่าเปดก็ได้เก่็ดีเป็ดก็ได้เกาก็ดีเอาตัวเเนาะ็ดได้ก็ได้ต้องตัดสินใจสิเลือวนหลังจาก30นาทีนได้แล้วๆๆทงจังหวัดนี่แต่เฮาไปเบิ่งนีนูนนํากันเนาะ ตอนนี้กำลังไปจนดไปจวดไปจวดหน้าเทนาเทในการ น้องจากเขาเลิศข้ามมากเ้ยประมาณเศร้านักี่นะครับก like. oh! oh! okay. mm ็บอะไรบ้างโหหน้าเทนะครับแ้บรรยากาศหัวขามหัวขาไม่มีนะครับใส่บักขังเาก็มีแต่สีขามบักโอ้บรรยากาศค่าร้ายบรรยากาศตอนนี้เขากำลังเสี่ยล่นลงเนาะคือว่าบรรยากาศงามง่ามง่า ัน,นจะเป็นบักขามหน้าเทเด้วยบรรยากาศนารักมากเรืว,วารุด กำลังสิบลออจอดนะตอนนี้เขาก<ม>าลีหอดมาหน้าเทานะโอ้ทีมงานทำม,มาหลายคนรถที่ว่าสีหาคัดที่ว่ามือนี้งงานยิ่งใหญ่อลังการ าทายสบ,บายดีแทแค่ซิตี้สบ,บายดีสบ,บายดีเมื่อน,นี้อลังการงานสร้างทีมงานดอนไซสตูดิโอมีงานถ่ายทำอย่าลืมติดต่อพวกเราได้ราคาเป็นกันเองคือเมื่อนี้ล่ะมีการถ่ายทำเอ็มวีหมอลำมดซิทชีได้แต่งมีการห้างหาการเกียมอย่างอาลังการเลยเตรียมติดตามผลงานของพวกเราเจ้าหน่อยอสแสดงว่าทีมงานทำมาล้าเติบต้องมาหนี้ต้อ ซีห้าคันรถซีหาคันลด,นลดอันนี้อนนเอื่อยทักทายสบายดีนะสบายดีอย่าลืมติดตามฮับโมเดอ้อทางดอนไซสตูดิโอสบายดตนนาีตอนนี้เขากำลังสิเริ่มถ่าย่ำทำนะเพราะว่าทีมงานนักแสดงเขาก็เตรียมพร้อมแลยเนาะตอนสองตอนนี้เขากำลังไปดิไปดิตอนนี้เขากำลังเริ่มเตรียมบท ใายทักดีนอวะเอาเสียออกสดได้ก่อนสดได้ก่อนาะว่ามัน hey, ต้องมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตัวเลยเนาะตัวทีมงานทำแสดงครับไปดูทางข้างหลังเพตอนนี้ทางต่างประเทศเนี่ยเนาะฝากผลงานเพลงหนึ่งเอ้สบายดีก็ไปเจ้าสื่อสีทองเทียสนาใสขอฝากติดตามผลงานในเด้ออ่าสื่อเพลงว่าเป็นลำเดินเนาะอ่า มดมดสิได้แต่งสิได้แต่งเอไพน์นอดแต่งเพ่งเนี่าอาจารย์คำสิงสัญญาเพชรเนาาาะโออ้จรย์ครับเป็นจังไรเนื้อในรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาของมดซิดสิได้แต่งโอกะักแข้งบอกนิด่นึ่งเลยเนี่ยเรื่อในก็คือว่าผู้สาวเอาผัวปะน้อนสันสานอนว่าเป็นเลือกทางที่ดีกว่ามาสันสานหรือว่าคาดองแพงก็ว่าได้เขาวสู้บ่ได้เอาคนจนเลยจะได้กับฝากฝากคดงานแน่นอนแม่เขอฝากคดงานนี่เรื่องสองยูทูบดอนส่สตูรีเขาเนาะ khứ khứ đấy. cài đã. cái cái gì đây nhầm đó. cái gì phải khảo luôn cái nào đâu thẩu đâu. sao à? chưa <laughs> <nào nó> cả. <laughs> ừ, cái nào đâu sợ. cứ ôm hả. cải kiện cải kiện. to thôi. à mỏi mồi với đôi กำลังเตรียมบดคือบาก็่าแห้งเลยมากจะต้องใส่เสาเลยอยู่นี่แต่ตรงแยามากที่แล้วเ,เสาๆแล้วตอนนี้ทีมงานดอนไซสตูดิโอเราลงถึงพื้นที่ผลหว้วยมาได้หว้วยปรับต้องลงเห็ดเวียกเลยเนี่คมคงกานคงงานเลยจังใดก็ให้แล้วตามกำหนดที่ลูกค้าต้องการ สิ่งที่สําคัญเป้าหมายก็คือผลงานต้องออกมาดีเอ็ดเอาเทาเอาวาได้ผู้กากับเพื่อนเนี่บอกเอาเทาบอได้บบผ่านอตอนนี้ถ่ายซากพระเอกกำลังเอกมันกำลังจูจีกันหลังจากเลี่ยงงัวมาแล้วในบทลังมดซิสีไดแต่งว่าันพระเอกกำลังตอนนี้ตอนเพิ่นมีความสุขไาเพิ่นสุขไปซะก่นอนเบิ่งนํากันเพื่อนนี่คือการคุมงาน แทเนะทีมงานมืออาชีพอุปกรณ์มีครบบ่ว่าจะเป็นรด่นกล้องน้อยกล้องใหญ่ทีมงานแบ่งหน้าที่รับพิสูอบกันคักงในเฮ็ดอย่างมืออาชีพนะดังนั้นผู้ที่ต้องการอยากจะถ่ายทำทุกงานงานบุญงานศิลป์งานเอ็มวีงานดองพวกเขาฮับเบิ้ลยังให้นักเอกเอาอันนมาใส่ดั่งอยู่นะไได้ คุ้มหนนั่งเขาเลยเนี่เขาต้องบอกว่าคุ้มกับกระนอ่งสีตุ๊กตอนนี้คัดใหม่คือว่าบทบาทนางบทันพานเธอจะให้พระเอกกับนางเอกเพ่นพับอารมณ์กันจังหน่อยเนาะตัางกองแล้วก็เอาเอาอารมณ์ใหม่ให้มันเข้ากับเนื้อเพลงให้มันสื่อออกมาได้ดีมีคนถาดคุ้นเค แสดงมาเพลงนี้นิงใหญ่อลังการนี่แสดงมสุดอนนีเงินกำลังสีไปโผู้สาวไปซีกก็ได้นะไปซีเออไดปีสใบย่เออมั้งไปซีมสงใบตอนนี้กำลังวางแผนเฉพาะเงเงินขึ <c ười> ้นหน่อยเฉพาะพรอเอกวะเออเงิน ันเป็นเงินของโซกุงมมัอือโอ้แสดงว่าลยลาตนเาะคงเห็นไม่ได้ำนี่มือมสมเียนขาอ่อนเขนเว้นขาอ่อนเียนขาขาวเนาะผูเดียวอั้เส้นคันหาดูวนบรรยากาศก็ต้องคือมาลงการสอบังไดนีิมาคอมาซึ่งแข่งรมาณต่เศ้าคนตัวเป็นจังไงจังหวะจังไหดเออคะคารมักว่าหากาเอา ไปเจ้าไหมาเจนตู้โอ้ยกัรบักลูกชายค่อยนี่แหละมันคัดค่อยมาเมื่อเช้านี่ยนะมันว่ามันอยากได้เมียคนค่อยมาขอลูกสาวเจ้าสนิทโอ้สิมาขอเจ้าไหนโน่อีนามันก็คือว่ามีผู้หมักมาได้แล้วนะคนมาเยะมานอย่างเด่นๆเลยมันไปหลักถายกับปู่ค่อยพอแหงเล้สิมาขอลูกสาวเจ้าเนี่ยมันต้องยอดตื่นมื่นเลยทดกท่านขึ้นเลยดวงขึ้นเลยอารมณ์ขึ้นเลยมีเงินร้อยร้อยล้าน หรือหาสิบแปเนี้ยก็บอกไปดูมีคำตัวหนึ่งคันบูมี่หนีไาสิเองไปอี๋เอาตัวนั้นมาต่อกันขึ้นเลยอารมณ์ขึ้นทันทีปนสวยอ่ะโอ้ยะป็นกระแสบมูลาบโมกจะอะไไงเจ้าทีมงานเมื่อยแล้วหลังจากที่ทุ่มเทบดบาท ทั้งพอ่อทั้งแม่ทั้งลูกสาวลูกเขยว่าทีที่เป็นรักขายเขาปลูกพ่อมาได้ชีหารานพอเมียเขาว่าเอาซ้ำทอดบทบาทออกมาเต็มที่เพื่อให้แฟนเพลงได้สมอย่างเต็มคู่แปดทางดอนไซส,สตูดิโอแต่ว่าตอนนี้ผักเทียงแล้วเมยแหงมีหมูที่แปลาเมื่อเศร้านี่เห็ดลาบเนี่ยเฮ็ดแกงเนี่มดซิสีได้ตแตงแเ่ว่า กินข้าวแซ่บๆน้ำกันซะก่อนจังหวัดบริเตงก็บอเป็นอย่างปีหน้ารากขายเขาปลูกพออีกแค่แสนหนึ่งจังสิพอจีนทันหมดแล้วเงินลอยล้านจะทำสิบบาทอ้าวเพื่อนๆกินข้าวน้ำกันเด้อน้ำเด้อตอนนี้ยังวางตอนนี้กำลังจัดอาหารอยู่จัดอาหารอยู่ถูกไหมครับที่มาทา่ไหาครับพ่อไปจะเป็นโซนอาหารทั้งใหม่ มาเติมเงิให้ได้ไปแี่มากระดั้นนี่ก็กันแดดอันนี้จะเป็นเป็นพกนี่เนาะพกนี่เล็กเล็กไปหน้อยสั่งซันหลังจากเขาทับเบรกไปตอนเสาร์ตอนเสาร์ที่ว่าเอาไปายไปหลายสดพิจารณาถ่าอีกตอนแรกเนาะตอนแรกพี่มี่อีกนิดซิ่งเลยกับทั้งละครอนเนย จะเป็นบรรยากาศกิ้เขาสวยเนาะล้งจานเนาะถ่ายทำตอน,อนเช้าอย่งางนี้ดีในพอดีเนี่ยขันตยานกันเนี่ย,ยสบายดีสบายดีแล้วมันล้างจานพิดเขาเลแล้วเนาะสุตะสีมาไายไมโตเนาะตอนนี้จะเป็น ขาพี่ๆตอนนี้นะขอพี่ๆเจาเเจ้าบ่าเจ้าสาวชุดสานี่พระควนของในเจ้งการแต่งหนาเนาะการแต่งหนาของแต่ละฝ่ายฮรบุฮับบุเป็นยังเนาะเป็นเมทัลเป็นเมทัลเป็นเมนังเอกเป็นเมนังเอกส่วนนังเอกสื้อนางเอกกำลังแต่งหน้า โอว่าเกียมเตรียมมาพาม่อุปกรณ์เาอันนี้จะเป็นนางอกกําลังแต่งนาตว่ามีนางอกมามื้อนี้ก็บ่ธรรมดาเนาะเต็มส่วนนี้จะเป็นเนเฒ่าเนแก่เนาะาาเาพ่นเนาะมามาเาเนาะแม่ จ้าแม่นแล้วมาทานแต่เช้าทานแต่เช้าบ่เห็นบ่ทายให้เกิดแต่เช้าบ่เนาะตอนนีเจ้าบ่าวกําลังสิเข้าานี่นะเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวานเฮาสิสิจับกองทางนีเนาะเจ้าบ่าวไปแล้วไปเียวขอเเจ้ายังนอนเดียวฝันหาฝูงลุงตาและปู่ายัง สีสวาสีสวลวาอากัศสติสังนี้เป็นเอาอีวันนี้ควรจ้าไปทัดดอกไม้ของกีดช่วยรวยมวยบัวเงาประสงค์ใส่สองคุ้งจีนองเพื่อนได้คุยหาสาวผีนาปันเนื้อเพิ่นมาคอยเปังหนาเพิ่นมาเจ้าบุญข่วงสุขให้ข่วงสมัยยุคก่อนสมุนต์นั่นก่อนมาเสนอเนี่ย

แมื่อกองดอนไซเฮาบางเรื่องหลี Thai น้ำบดดันแต่น้ำบดดันกระดังต่างกองทังพุ่นมอมเนี่ยจับเลยจับจับใครจับใครนะพวกเขาจะสั่งว่ามโมว่าสั่งทางพุ่นจะมมมเลยป้อนใหม่เฮ็ดคือเมื่อกี้นี่นะเวลาป้อนไข่ใส่ปากยิ้มใส่หน้ากันจักน้อยหวาน เอาใคร,ครใ,ใครใเอเาพร้อมหยังนี่คือวิธีการป้อนไขรที่ถูกต้องเอาแค้นอักเลยตอนนี้อ่าน้ำตาพรีเพศมีบอ บังสังเกตเป็นเวพอเม่พอเม่เจ้าสาว้ดีใจนี่คิ้วใช่กันแน่คือบอกตาดี่เป็นตาใหญ่โอ้ยเย้าขนาดดูดีีคิว แสดงคพิมยินดีในที่พอได้ะไปี๋ยวอะไรหรออีเลยก็จับขันไปไปต่อเข้าไปนี่เลยวามือนี้เขาก็ถ่ายทำลงไอทีฟหอยปิดการถายทำเลยตอนนี้เขากำลังเลิ่นทางกับบ้าว่าการทาทำของวนี้ก็ใสรเวลาหลายสมควรเนาะ ว่าบรรยากาศก็คือขืนแน่มีผักขนแน่แน่คื้ยแน่ครบสุดโอ้เทว่าถ่ายทำวันนี้อานาการงานสางมีแต่ว่าฝากติดตามในเด้อทางดอนไซสตรีโอเนาะไปคลิปหน้าพบกันอีกตอนนี้เ้องบนล่างเลยหน้าระบาดระบาดยอด